ดร.องอาจกิติคุณชัยประธานบริหารบริษัทซันสวีทจำกัด มหาชน พร้อมครอบครัวมอบเงินสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิเรกผาติกุลศิลาหัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.เป็นผู้แทนคณบดีรับมอบเงินบริจาคจำนวน 720,000 บาทจากดร.องอาจกิติคุณชัยประธานบริหารบริษัทซันสวีทจำกัด มหาชน พร้อมครอบครัวเพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์กล้องจุลทรรศน์กลับผ่าตัดดวงตาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ณ บริเวณโถงชั้น 1 อาคาร สุจินโนคณะแพทย์
โรงพยาบาลสวนปรุงการต้อนรับคณะศึกษาดูงานศูนย์การรักษาด้วยไฟฟ้า ECT วันที่ 21 มิถุนายน 2567 นายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงมอบหมาย ให้นางสาวสมควรวันมณีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้าศูนย์การรักษาด้วยไฟฟ้าให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปแก่ผู้เข้ารับการอบรมวิสัญญีพยาบาลหลักสูตร 1 ปีโรงพยาบาลนครพิงค์ ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานการให้บริการศูนย์การรักษาด้วยยอไฟฟ้า ECT โรงพยาบาลสวนปรุงจำนวน 3 รุ่น ระหว่างวันที่ 18 19 และวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์การรักษาด้วยไฟฟ้า ECT โรงพยาบาล สวนปรุง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน